เล็กคงต้องเก็บ หมดโอกาส แสดงสัญชาตญาณ ใครๆเขาว่า ฉันหน้าหวาน ที่หนึ่งในนั้น ฉันนี้ สละสลวย สวยตลอด สมกับเป็นยอด นารี สวัสดีค่ะ ลือกันไปได้แฟนๆมากมายจดหมายถามมา ถามกันต่างๆนานาอยากรู้นักว่าได้ข่าวมาจากไหน ลือกันจริงนี่ว่าตัวฉันนี้ยังหาแฟนไม่ได้กล่าวหาว่าฉันเสียหาย ผู้ชายแต่ไม่ชอบผู้หญิง อันที่จริงและฉันก็เป็นผู้ชายมีร่างกายเหมือนผู้ชายทุกสิ่ง แต่บั้นท้ายฉันไม่อายผู้หญิงขอพูดเรื่องจริงเจอผู้หญิงเฉยๆ หรือกันไปได้แฟนๆมากมายว่าเป็นกระเทยอุ้ยตายตายเสียหายหมดเลยยังไม่เคยอะแต่ก็เทยเพื่อนฉันยะ จริงๆนะ ใครก็พูดกันน่ะ อันที่จริงและฉันก็เป็นผู้ชายมีร่างกายเหมือนผู้ชายทุกสิ่ง แต่บั้นท้ายฉันไม่อายผู้หญิงพอพูดเรื่องจริงเจอผู้หญิงเฉยๆหรือกันไปได้ว่าตัวของชายเล็กเป็นกระเทยอุ้ยตายตายเสียหายหมดเลยไม่เคยไม่เคยแต่กระเทยเพื่อนหนูค่ะ ทุกวันนี้มีความสุขค่ะ อยู่ในบ้านของพ่อหลวง มีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างชอบแต่งตัวสวย ไม่เหมือนกับพี่ใหญ่หรอกค่ะเอาแต่กินเหล้าเมายา มีแต่แม่นมคมขำนั่นแหละที่คอยเอาใจใส่ตามใจพี่ใหญ่ทุกอย่างเชียว เล็กเองพูดถึงพี่ใหญ่แล้วก็กลุ้ม ไม่เห็นจะเหมือนพี่ชายกลางเขาเลย
ถึงบ้านหลวงราชภักดีแล้วมีใครอยู่บ้านบ้างเนี่ย ป้าจ๋าป้า ป้าจ๋าอยู่ไหมจ๊ะ
ตายแล้ว นี่พระคุณบ้านหลังนี้ไม่มีป้าหรอกจ้า
อุ๊ย ดุซะด้วย
เสียลม
เรียกป้าไม่ได้
แดดยิ่งร้อนอยู่
เออ พี่สาวจ๋า มีใครอยู่ข้างในไหมจ๊ะ
พี่สาวก็ไม่มี
สงสัยเรียกพี่ไม่ชอบเออ น้องสาวจ๋า
จ๋า
อุ้ยจ๋าเลย
เสียงใครจ๋า
เออพี่เป็นทหารมาจากในวังมีใครอยู่บ้านไหมจ๊ะ
ตายแล้ว ร้อยวันพันปีไม่เคยมีทหารมาบ้านเลย โอกาสดีเป็นลาภของเล็กรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
จ้า เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
อุ้ยหล่อจังเลยพ่อคุณ เล็กวายด้วยค่ะ
จ้า
มาหาใครคะ
เออ มาหาแม่นงขำนี่เนี่ยเออ แหมจำกูไม่ได้เหรอ
ใครอ่ะ
กูก็เพื่อนมึงไง
ใคร
ชายน้อยไง
อ้าว
เพื่อนกันว่าจะกินกูซะได้
เสียลมนึกว่าใครอีน้อยนี่เอง
นี่ อ่ะ
มีอะไรจ๊ะ
นี่เป็นกระเทยทำไมเนี่ย
อ้าว ตูดมันต้องการ
ไง ตูดต้องการเหรอ
เออ
นี่แม่นงคมขำอยู่บ้านไหม
แม่อยู่มีอะไรจ๊ะ
พอดีฉันเอาจดหมายเนี่ยจากหลวงราชภักดีมาให้
จดหมายจากพ่อ
จ้า
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนฉันจะ
จะรีบไปแล้วเหรอ
จะรีบไปหาไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่
ไม่อยู่คุยกับฉันสักครู่ก่อนเหรอ
โอ้ไม่ไหวหรอกขี้เกียจล้างทองเหลือง
<laughs> บ้าตัวเองก็
เดี๋ยวฉันจะรีบไปหาใหญ่
ขอบใจนะ
จ้าไปแล้วนะ
ให้รางวัลสักทีดีไหมเนี่ย
อุ้ยจะบ้าเหรอ
จดหมายของพ่อหลวงส่งมาให้แม่ นี่มีเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้การละเอาจดหมายไปให้แม่ก่อนดีกว่าแล้วกัน
มึงก็เมาอย่างเดียวเลย เมาอย่างเดียวมึงทั้งวัน
วันนี้รับบท เป็นเจ้าใหญ่ นึกนึก น้อยใจ พ่อจัง นี่พ่อประจักษ์รักแต่ชายกลาง ใจผมแทบพัง เป็นเสียง อยากได้ความรักจากพ่อ ไอ้ใหญ่จะต้องรอถึงไหน บางครั้งพ่อดุ ว่าไอ้ใหญ่ ผมเองก็ไม่เคยเถียง มีแต่แม่นม คมคำไม่เคยให้ช้ำเลยนาง ผมอยากให้พ่อ เมตตา พ่อนี้หนีหน้าหลีกเลี่ยง นี่พ่อใจดำ แกทำไม่ถูก นี่แก รักลูก ลำเอียง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวล้มหรอกยืนดีๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวล้ม ชีวิตของเราเกิดมามันไม่แน่นอน อย่างเช่นข้าพเจ้าไอ้ใหญ่ น้อยใจที่สุด พ่อ
เออ
ไม่เคยรักฉันเลยสักนิด สิ่งที่มันเกิดกับฉัน มันมีแต่ความน้อยใจ พ่อฉันน่ะมีลูกสามคน มีฉันน่ะไอ้ใหญ่เป็นคนโต และก็มีไอ้กลาง และชายเล็ก แต่ชายกลางดิ มันไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของพ่อกับแม่ฉัน มันกินนมเต้าเดียวกันแท้ๆแต่พ่อสิ ให้ความสำคัญมันทุกสิ่งทุกอย่าง ตื่นเช้าขึ้นมา
อืม
ขอโทษท่านผู้ชมขอกินเหล้าหน่อย
โอ้โห เอ้ยบ้าบ้าโอ้โหเดี๋ยวก็ เป็นโรคไตไตหาเอา จะอ้วกก็ไม่บอกกูกูได้ใส่ถุงกลับไปกินบ้าน
ตื่นเช้าขึ้นมา ฉันไม่เคยเห็นหน้าพ่อ มีแต่แม่ แม่นมขมขำ ถามอย่างเดียวว่า ไอ้ใหญ่เอ้ยอย่ากินเหล้าให้มากไป มันบำรุงตับเดี๋ยวตับมันจะแข็ง
เออ
แม่ยังเป็นห่วง พ่อฉันอะ พ่อฉันไม่เคยเป็นห่วง เช้าตื่นขึ้นมา นู่น อยู่กับชายกลาง แต่ฉันน่ะ ไอ้ชายใหญ่ กับชายเล็ก เปรียบเสมือนหมาหัวเน่า พ่อไม่เคยให้ความรัก แต่ยังไงก็แล้วแต่ ความรักที่ยิ่งใหญ่ของไอ้ใหญ่นี้ก็คือแม่ แม่นมคงขำ วันนี้ ไอ้ใหญ่จะไปขอเงินแม่ ซื้อเหล้า โอกาสนี้ที่ดีที่สุด คือไปหาแม่ เออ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  เออเอ
ไปหาแม่ขอตังค์แม่ซื้อเหล้าดีกว่า
อ
ไม่ต้องเครียด
จะไปหาแม่ ที่รัก ไม่ชักช้า ไม่ให้มันเสียง นะเวลา ว่าช้าใหญ่ ผมรักที่สุด คือแม่ แกรักจริง แม่ผมไม่เคยทิ้ง ให้เลวไหล อยากไปหาแม่นม ว่าคมคำ เพราะไปหาแกประจำแกเอาใจ ถ้าหากว่าแม่
ยืนดีๆ
ไม่รัก ต้องหนักจิต เพียงพ่อ ผมก็คิด จะทำชะไหน จะรีบไป หาแม่ เชิญแช่ไป ไปขอแม่กันให้ได้ เงินซื้อเราเงอ
ไป
ไปไอ้ชายน้อย ไปกับกู
เดินดีๆเดี๋ยวก็
ไปขอเงินแม่แม่จ๋า
หกล้มตายห่า
แม่
เดินดีๆโอ้เซ
วันเวลาผ่านไป จะไม่ให้ฉันแก่ได้ยังไงแล้วลูกเต้ามันโตกันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชายใหญ่ชายกลางราชโอรสแล้วก็ชายเล็กลูกชายฉันเลี้ยงเป็นอย่างดี แต่ว่าไปก็กุ้มใจเหมือนกันเลี้ยงลูกมาเหมือนกันแต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งเจ้าชายใหญ่นะสิโตมาขี้เมาไม่ได้เป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะฉันเนี่ยแหละพอตอนเด็กๆป่วยไม่สบายเอายาป้ายปากเอายาป้ายปากโตมามันก็เลยติดเหล้า อ่ะ
แม่
เสียงมาแล้ว เออ
แม่นงคงขำแม่จ๋าใหญ่มาแวว
ยายเอ้ยแม่อยู่ไหนลูกยายยายโอ้ยตายแล้วลูกอยู่ไหนกันเนี่ยโอ้ยยายโอ้ยตายแล้วนี่
มาเว้ย
แม่
ทำไมไม่เข้าบ้านนะลูก
ใหญ่ไหวใช่ไหม
อ้วกแตกอ้วกแตนตรงนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวคอยเช็ดคอยเก็บให้ลูกฉันด้วยไปลูกลูกค่อยๆเข้าบ้าน
เดี๋ยวฉันไว้กินตอนเย็น
แม่จ๋า
อุ้ยแม่ได้กลิ่นมาแต่ไกลรู้แล้วว่า ใหญ่แม่ต้องกลับมาแน่นั่ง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 ก่อนลูก
ถ้าไม่เมาก็ไม่ใช่ลูกแม่นมคงขำ
อื ม
ไอ้ใหญ่
ลูกแม่ต้องให้ได้อย่างนี้สิลูก โอ้โอ้โอ้ค่อยๆค่อยๆลูกเดี๋ยวจะติดคอ
ไอ้ใหญ่
โอ้ยใหญ่เอ้ย
ขวด ขวดนี้มันวางไว้ข้างห้องมึงใช่ไหม
ใช่
โซดาใช่ไหม
ถูกต้อง
กูก็งงเหมือนกันไม่รู้กูเมาได้ไงฝามันยังไม่ได้เปิด
เมาดิบ
อ๋อเมาดิบเหรอ
แม่จ๋า
ไอ้นี่ก็เหลือกำเหลือเกินว่ายังไงลูกนี่ไปไหนมาเนี่ยกินเหล้าเมาพอหรือเปล่ามันจะหมดแล้วนี่นายใหญ่เอ้ย
เออ แม่รู้ใจใหญ่แท้
อืม
ที่ใหญ่มาหาแม่ก็เพราะว่าเหล้ามันจะหมด
เนี่ย
แม่จ๋า
แม่รู้นะจะจะพูดว่าอะไร ไม่ต้องพูดแม่เตรียมไว้แล้ว
แม่รู้ใจใหญ่นัก บอกตรงๆว่าแม่น่ะ เป็นคนที่ใหญ่รักมากที่สุดเลยแม่
พอหรือเปล่าวันนี้พอหรือเปล่าถ้าไม่พอนะเดี๋ยวมาเอาใหม่แม่จะได้ไปสั่งร้านค้าลูกแม่กินให้หมดร้านเดี๋ยวแม่ไปจ่ายเองอันนี้อันนี้ติดไว้ลูกนี่
จริงเหรอแม่
แม่
ติดไว้อืม
แม่
ขอบใจครับแม่
หืมยายเอ
แม่
นี่ถ้าไม่
้ย
จ๋า
ใช่เพราะพ่อนะ
นี่แม่นะไม่เคยรักใครต้องลูกแม่มาก่อนเลย
ไม่มาหรอกเนี่ยเบื่อหน้าพี่ใหญ่ อุ้ยฮาโหหิวดูสิครับพ่อค้าแม่ขาคนแก่หัวงอกจะหลอกฟันเด็กเจ้าค่ะ
โอ้แม่ ผมไปสั่งเชื่อได้เลยแม่ตามใจตังค์แล้วแม่ แม่จ๋า
แม่ฉันนะแม่จริงๆเลยเชียว
แม่ ตอนนี้
แม่
ใหญ่อะยังขาดอีกหลายอย่าง ใหญ่
ขาดอะไรบอกแม่เดี๋ยวแม่จัดให้ลูก
บอกเลย
อยากกินอะไรหมูหันเอ่ยเป็ดไก่แกมเราเดี๋ยวแม่จัดให้ใหญ่ลูกแม่แม่อยากกินอะไร
ใหญ่อย่า ขอบคุณมากครับแม่
บอกแม่นะลูกนะ
ใหญ่อยากได้อะไรเดี๋ยวแม่จัดให้
อย่าลืมนะลูก ลูกแม่นี่มันสุดยอด
แม่จ๋า
แม่
จริงๆ
ไม่สนใจฉันเลย
อะไรเนี่ยเจ้าเล็กฮะ เสียมารยาทแม่กับพี่คุยกันอยู่
อ่า
มาสุ่มสี่สุ่มห้าว่ายังไง
นึกว่าเล็กอยากมานักเหรอ
แล้วมึงมา
มาเห็นสภาพพี่ใหญ่แล้วอารมณ์เสียเมาได้ทุกวี่ทุกวันเชียว
ทำไม ทำไมเอเล็กเห็นกูเป็นยังไง มึงอย่าทำกระตุ้งกระติ้ง
อะ
เพราะกูไม่ชอบ เราเป็นลูกผู้ชาย ก็สมควรเป็นผู้ชายอย่าทำกับกระวิดกระแวบกระแวบไม่ดี
มันเรื่องของฉัน
เรื่องของฉันมึงเลิกเสียเลย
นี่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 
เอาตัวเองให้ดีก่อนเถอะพี่ใหญ่เอาแต่กินเหล้าเมายาแบบเนี้ย
นี่อย่ามา พอพอพอ เลิกทะเลาะกันสักทีเนี่ยแม่ยังมีชีวิตอยู่นะเนี่ยและนี่ทำไมเนี่ยฮะดูก็ทำหน้าทำตาเนี่ยมีอะไรบอกแม่สิ มาหาเรื่องพี่เขาเนี่ย
แม่รู้หรือเปล่า ชาวบ้านชาวตลาดเนี่ยเขาลือกันให้แซ่ดหมดแล้ว
เขาลือว่ายังไง
ว่าแม่จะเอาพี่ใหญ่ทำผัวเลย
เออใช่ก็เอาเฮ้ยบ้าพูดอย่างนี้ได้ยังไง
แต่ไม่ต้องอารมณ์เสียไม่ต้องโวยวาย
แล้วนี่ พอมันพูดปุ๊บมันนินทาปุ๊บเองก็ช่วยแม่ใช่ไหมลูกบอกมันว่าไม่ใช่ใช่ไหม
อ้าว ฉันลูกแม่ไงพอได้ยินเท่านั้นแหละฉัน
เออแก้ข่าว
เออดี
เดินปรี่เข้าไปหาเลยชี้หน้าว่านี่นี่นี่พวกหล่อนจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
เออ เออ
แม่ฉันเสียหาย
นี่มันได้อย่างนี้
พี่ชายฉันเสียหายที่พวกแกพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นความจริงแล้วล่ะ
เอ อ อืม อืมนี่มาตบปาก
ไอ้เล็ก
หรือไม่จริงล่ะ
แม่ดูไอ้เล็กดูไอ้เล็กมันพูด
เนี่ย
ใหญ่ไม่ได้กับกูเนี่ย
บ้านี่
ไม่
อย่านะ
ใช่
ต้องเลยแม่
ได้ยินเสียงนี้อีก
ที่ถ้าไม่ใช่จดหมายพ่อส่งมา ว่าจะมาให้แม่นะไม่มาหรอกนี่จดหมาย
แล้วพูดอยู่ได้ตั้งนานไม่เอาจดหมายมาให้สักทีเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเอาใหญ่ซะแล้วนะเจ้าเล็กนี่ ใหญ่เอ้
อารมณ์เสีย
จ้าแม่
ย จดหมายพ่อเขาสงสัยว่าจะต้องมีธุระด่วนถ้าไม่อย่างนั้นน่ะพ่อเองนะเขาคงจะกลับมาแล้วเนาะ
จริงๆแล้วพ่อ ก็คงไม่มีธุระอะไรครับ เพราะจริงๆเขาก็ไม่เคยอยู่บ้านสักวันหนึ่ง ฉันตื่นมาก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อ
อืม ใหญ่เอ้ยพ่อนะเขาทำงานเดี๋ยวมาดูซิว่าพ่อเนี่ยเขามีอะไรมันต้องเป็นธุระสำคัญแน่ๆเลยลูก
ซีเรียส
ถึงแม่นมคมขำ ถ้าได้รับจดหมายฉบับนี้พี่ไปปราบพวกโจร ถ้าได้รับจดหมายแล้วช่วยให้เจ้าใหญ่ นำพลพรรคพวกพ้องไปช่วยพี่ด้วย รักเมียเสมอจากหลวงราชภักดี
ว้ายตายแล้ว พี่หลวงกำลังเดือดร้อนให้เจ้าใหญ่ไปช่วย ใหญ่เอ้ย
จ้าแม่
เนื้อความจดหมายน่ะพ่อเองเขาอะจะให้เองน่ะออกไปช่วยทำศึกหน่อยลูกตอนนี้พ่อน่ะกำลังเดือดร้อน
แม่
ทำไมอีกเล่า
ฉันจะไปยังไง
ไม่จะไปยังไงล่ะแค่เองถือดาบแล้วก็เดินออกจากบ้านไปช่วยพ่อไงล่ะลูก
แม่ไม่เห็นหรือไงวะไอ้ใหญ่ตัวเนี้ยเดินยังไม่ตรงทางเลยแล้วถ้าเกิดสมมติไอ้ใหญ่ไป ไอ้ใหญ่ถูกฆ่าตายแล้วใครจะอยู่กับแม่ล่ะ
ใหญ่เอ้
แม่
ย
ใหญ่ไปไม่ได้
เองพูดถูก
สภาพนี้จะออกจากพ้นชายคาบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้
เองเมาอยู่และเองจะออกไปได้ยังไง
ใช
ไปโดนเขาฆ่าตายเปล่าๆ
่ กับแม่
ทำยังไงดีวะเนี่ย ไอ้ใหญ่แม่งเมาด้วย
ใหญ่ไปไม่ได้แม
แล้วทำไมอ่อกไป พี่หลวงกลับมาเขาก็ต้องว่าฉันด่าฉันอยู่คนเดียวเลี้ยงลูกยังไงใหญ่แม่งเมาอีกโอ้ย จะทำยังไงดี
วันนี้อยู่บ้านแล้วเซ็งจัง นี่ถ้าเพื่อนฉันอยู่นะ ฉันออกไป
เฮ้ย
ช้อปปิ้งสบายใจไปแล้ว
ไอ้ใหญ่ไปไม่ได้
ไม่ต้องซีเรียส
ก็ต้องให้ชายเล็กมันออกไปแทน เล็กเอ้ย เอ็งเอ็งได้ยินแม่อ่านจดหมายแล้วใช่ไหมลูก
อารมณ์ไหนเนี่ยแม่
ก็พอดีว่าพ่อเองนะตอนนี้เขากำลังเดือดร้อนเขาให้ใหญ่นะมันไปช่วยใช่ไหมลูกและเองก็เห็นอยู่ว่าพี่เองนะมันเมาใหญ่แม่งเมาแล้วมันก็พูดไม่รู้เรื่องเดินก็เซไปเซมามันก็คงจะไปช่วยพ่อไม่ได้
แล้วไง
ก็บ้านเราก็มีผู้ชายอยู่ไม่กี่คนก็สงสัยจะต้องเป็นเองแล้วแหละเจ้าเล็ก
อุ้ยแม่ แม่จะให้จะไปแทนพี่ใหญ่เพราะพี่ใหญ่แม่งเมา ไม่เอาหรอกแม่รู้ไหมถ้าหากว่าไปทำศึกสงครามเนี่ยแล้วเล็กก็เป็นอย่างเงี้ยจะเอาเลี้ยวแรงที่ไหนไปต่อสู้กับพวกผู้ชายทหารเขาเล็กไม่ไปหรอกถ้าไปก็มีหวังว่าต้องโดนฆ่าโดนแกงกลับมาแน่เลยเนื้อตัวก็อาจจะไม่สวยเหมือน
เมานี่พอละ
เดี๋ยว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 
เดิม
มานี่มานี่เจ้าเล็ก
อะไร
เอ็งน่ะพูดเนี่ยนะเพราะเอ็งน่ะยังไม่ทันที่จะออกไปเลย
ทำไมล่ะแม่
เอ็งรู้หรือเปล่าเนี่ยนะที่สนามรบเนี่ยมันไม่ได้มีแต่พวกเรานะลูกมันมีพวกศัตรู หุ่นมันต้องกำยำ
หรอ
รูปร่างนะกล้ามมันต้องเป็นมัดขาวๆหล่อๆเขาคัดไซส์มาทั้งนั้นเลยนะลูกเอ็งนะไม่ได้แค่ไปช่วยพ่ออย่างเดียวเอ็งอาจจะไปได้ผู้ชายหล่อๆติดมือมาด้วยก็ได้นะเล็กเอ้ย
ตายแล้ว แม่ ที่แม่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
แม่จะโกหกเองทำไมเองจะเกี่ยวสักกี่คนเองก็เกี่ยวได้แต่เองต้องไปช่วยพ่อเองก่อนและเองจะได้ไปเจอผู้ชายพวกนั้น
จริงนะ
จริงสิลูก
ถ้างั้นปล่อยใหญ่แม่งเมาไปเลยเดี๋ยวเล็กไปเองค่ะ
ดีมาก โชคดีนะลูกนะ
จ้าแม่ไม่ต้องห่วงเลย
ไปลูกไป ใหญ่เอ้ย
จ้าแม่ใหญ่ไปไม่ได้
โอ้ยแม่ไม่ได้ใช้ลูกแม่หรอกตอนเนี้ยชายเล็กมันไปแทนไอ้ใหญ่แม่งเมาไม่ต้องไป
ใหญ่ไปไม่ได้
ไปลูกอยากกินเหล้าเหล้าหมดไปเดี๋ยวแม่จัดเต็ม
จริงเหรอแม่
ไปลูกไปลูกก็ค่อยเดินนะใหญ่เอ้ยโอ้โอ้
ไป พี่ใหญ่ ดื่มให้เต็มที่เลยนะ
โอ้ยลูกเอ้
ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ย
ไอ้เล็ก
โชคดีนะลูกนะ
จ้าแม่
ขอให้มึงโชคดี
ไปไป
จ้า
ไหวไหมเนี่ย
สำหรับต่อจากนี้เป็นต้นไป
เออเออค่อยๆเดินเอ้ยเดี๋ยว
กลับมาก็
ต้องห่วงฉันหรอก
ให้โชคดี
กลับมาเดี๋ยวกูจัดให้ดอกนะ
เออเออระวังระวังลูกระวัง
ไม่มัวลีลาไม่ช้าเลยเรา ดังคำแม่เขา บอกข้า ศึกนี้ไหนนั้น ไม่หวั่นเลยนะ ดังคำแม่วาง คงไหว เมื่อแม่เขาใช้ เล็กก็ไม่เชือนแชเพราะกองทัพมีแต่ ผู้ชายไปก่อนละเล็กชอบ
พี่ เราเดินมาไกลแล้วอะเราจะเจอลุงหลวงราชสักที ระวังตัวนะ
ผ่านพบ ยิ่งได้ เออเงยสวยนักเออ เงย หน้าตาช่างน่ารัก เออ เออเงย มาจากไหน เออเออเงย สวยทั้งสาม <laughs> ไม่ใช่มึง
สวยถูกใจวะ
ใครวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
พระองค์
สนใจไหมเล่ามีเมียก็วันนี้แหละ
ถูกใจไหมคะ
สวยเลย
ลองสัมผัสดู ดิ หน้าแตะต้องเนื้อตัวเออเงยอย่ากลัวพี่ เออ มามาคุยกันตรงนี้เออ เอเอ เอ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 แม่คุณเออ
ไอตัวนั้นตัวอะไรวะ
เออเอย ให้อุ่นใจ <laughs> เป็นวาสนาละเกินแม่คุณไม่ทุนหัว
รู้จักกับเขา
แม่ยอดขมองอิ่ม กลางป่ากลางดงอย่างนี้นอกจากสิงสาราสัตว์ ก็ยังมีพวกนางไม้ นางคอนโดนางแฟด
ไม่ใช่แล้วค่ะ ฉันเป็นคนไม่ใช่นางไม้
รู้จ้ารู้หยอกหยอกหยอก ไปไหนกันจ๊ะ
เราทั้งสามคนน่ะกำลังจะไปตามหาลุงจ้ะ
หืม เขามีแต่ตามหาแฟน เดี๋ยวนี้เขาตามหาลุง
ทำไมครับ
ตามหาคนอื่นเหรอ
เพิ่งเจอเหมือนกันพระเจ้าค่ะ
แม่คุณ มีแต่เขาตามหาคนรักตามหาแฟนนี่ตามหาลุง
ฉันก็ต้องตามหาลุงสิจ๊ะเพราะชีวิตฉันสามคนพี่น้องนะไม่มีใครอีกแล้วนอกจากลุง
เฮ้ยตายคนดี
ไม่น่าจะโดนลุงทอดทิ้ง ลุงเธอเป็นใครอยู่แถวนี้ฉันรู้จักมาหรือเปล่าเพื่อจะแนะนำให้ไปหาได้
เอายังไงดีล่ะจะบอกเขาดีไหม อย่าเลยจ้ะพี่
หืม
ลุงฉันชื่อลุงหลวงราชจ้ะ
หลวงราชภักดี